เอาครับพี่น้องครับสำหรับเช้ามื้อนี้ครับผมเนี่ยเรามาอยู่ที่แปลงสาธิตนะครับ หรือว่าแปลงทดลองอีกหนึ่งแปลงของแฮปปี้การเกษตรครับผม นั่นก็คือข้าวที่มีชื่อสายพันธุ์ว่าน่าน 59 เบอร์ 18 ครับพี่น้องครับนี่ อุ้ยตอนนี้ก็ม่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม งามคักครับพี่น้องครับ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับผม จากช่อง YouTube Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า Happy การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับนี่เรายังคงยืนยันยืนหยัดนะครับ แล้วก็ยืนหนึ่งครับเรื่องของการทำนาครับผมเอาครับพี่น้องครับสำหรับตอนนี้ครับเราอยู่กันที่แปลงสาธิตนะครับ หรือว่าแปลงทดลองอีกหนึ่งแปลงนะครับผมที่น่าภาคภูมิใจนะครับผมเนื่องจากว่าสำหรับปีนี้ครับสำหรับข้าวแปลงนี้นะครับผม เป็นข้าวอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่กำลังมาแรงที่สุดนะครับผม แล้วนอกจากนั้นนะครับ ปีนี้เนี่ยงามเป็นพิเศษเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆที่นาของเฮานี่ มีป้ายบิลบอร์ดขนาดใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นการโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับอยู่หม่องนี้นะครับ ตรงนี้เนาะแล้วก็หลายๆคลิปที่ผ่านมานะครับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรได้เว้าใจพี่น้องป้องปายได้รับฟังกันแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของความคืบหน้าของข้าวแปลงนี้นะครับผม สำหรับข้าวแปลงนี้มีชื่อว่าน่าน 59 เบอร์ 18 ครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับเจ้าของแปลงนาของเพิ่นนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ผู้ที่เป็น FC ของแฮปปี้การเกษตร Channel นะครับเป็น FC ของหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร หูจักกันดีนะครับผม นั่นก็คือคุณลุงเขียวครับ ผมสวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผ มโอ้ยกำลังเฮ็ดหยังอยู่เนาะนี่เนาะ
กำลังถอนหญ้าลกหญ้าวัชพืชออกจังหน่อยครับ
โอ้ โอ้ว่ามันเปลี่ยนคักแล้ว
นี่ บอกว่ามันเปลี่ยนแล้วผมบ่พอใจผมเอาออกอีก
เอาอีก
ผมย่านมันเป็นพันธุ์อีกปีหน้านี่หญ้านี่จังๆนี่
100%เลยเนาะ
ครับครับ
โอ้ยหญ้าชนิดใดเนาะในบ้านเฮาเอิ้นหยังนี่
โอ้ยหญ้าลักหน้าหญ้า
หญ้าลักหน้า
อันนี้ภาษานี่แหละพวกเขาเอิ้นหยังในคุ้ยกวงน้ำจังซี่แหละทั้งโคกเขาเจ้าเอิ้นนี่
นี่ ซึ่งปกติแล้วนี่ข้าวแปลงนี่ก็ปกติแล้วก็ซึ่งก็งามอยู่แล้วเนาะ
ครับครับ
สำหรับปีนี้อยากให้คุณลุงเขียวเว้าถึงเรื่องของความคืบหน้าให้ฟังแน่นี่ ว่าตอนนี้เป็นยังไงเนี่ยเบิดพี่น้องครับนี่เบิ่งแต่ละกอแต่ละกอเนาะเอาวันนี้คุณลุงเขียว มาเบิ่งกันใกล้ๆกันนะบัดนี้ ว่าตอนนี้มันอยู่ระยะใดแล้วนะครับสำหรับน่าน 59 เบอร์
เดี๋ยวนี้ ครับ
18 ของเราครับผม
เดี๋ยวนี้กำลังอยู่ระยะกับการขันมันภาษา วิชาการเกินข้าวกำลังแต่งตัวครับนี่
กำลังแต่งตัว
กำลังสิม่าน
กำลังสิม่าน
กำลังบ้านภาษาบ้านเขาเอิ้นเป็นเล็กซี่
โอ้เป็นเล็กซี่
เป็นเล็กซี่ครับนี่
มานเล็กเหล็กใน
ม่านเล็กๆในบ้านเขาเอิ้นเขาเป็นเล็กซี่ตัวนี้
ครับผมครับครับ
ครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
นี่เอาหยาวเนาะ
เขากำลังเป็นเล็กซี่
โอ้นี่มึงครับพี่น้องครับนี่
นี่ครับนี่นี่ครับนี่
หมายถึงว่าบ่ท่านไอ้แม่ม่านใหญ่ตัวนี้
บ่ทันได้ม่านนี้ครับ
โอ้นึกว่าม่านแล้วบ่แม่นตัวนี้
บ่ครับนี่กำลัง อีกจักสัปดาห์กว่าๆนี่ก็สิมานใหญ่ขึ้น
ท้องปุ้งวันเถาะคำว่ามันใหญ่เนี่ย
ท้องปุ้งสิยิงแขวเพิ่นเอิ้นเขาผู้เฒ่าผู้โถเพิ่นเอิ้นบ้านเฮาพาว่าเขาสิยิงแขวตัวนั้น
คือหมายความว่าหลังจากที่ม่านเล็กๆได้แล้วอีกสัปดาห์หนึงก็สิ
ท้องปุ้ง
ท้องปุ้ง
ม่านใหญ่แล้วก็ยิงแขว
บัดนี้ก็สิยิงคำว่ายิงแขวก็คือมันสิโผล่ออก
มันสิแงะนี่ครับนี่มันสิแงะเขายิงแขว
ครับ
นี่
หลังจากนั้นก็สิถอกก็สิออกฮวงต่อไปเนาะ
ถอกฮวง
ครับผม เอาบัดนี้ข้าวสายพันธุ์นี่คุณลุงเขียว น่าน 59 เบอร์ 18 หรือว่าข้าวเหนียวต้นเตี้ยพันธุ์ใหม่ของเรานี่ ซึ่งปกติเนี่ยข้าวอีเตี้ยรวมทั้งข้าวพันธุ์นี่บางแปลงของพี่น้องป้องปายนี่ เป็นโรคเป็นภัยวันเถาะแต่ว่าแปลงนี่มันคืองามแท้
ดูแลสม่ำเสมอครับ
โอ้ ติ
ดูแล ความหมายความว่าดูแลนี่คือ เอาแนวฉีดแนวนั่นน้ำแฮปปี้นี่แหละครับ
<laughs>
มาฉีดกันเชื้อราครับ
กันเชื้อราเนาะ
ครับ ครับ
กันนี่ช่วงใดแน่เนาะ
ช่วงเฮาแนมเห็นนี่ครับ ใบมันสิออกสีส้ม
โอ้ ใบสิออกสีส้ม
เขานี่ก่อนมันสิเป็นโรคอื่นนี่มันต้องเป็นเชื้อราก่อนครับ เป็นเชื้อราซะก่อน โรคอื่นจั่งสิมาแทรกแซงครับ
เออ ส่วนมากนี่ที่ผมเห็นแปลงนี่มันสิออกเหลืองๆเลยที่แรกเนาะ
<coughs> ครับ
พอจะออกเหลืองๆแล้วก็คัน
เฮาต้องฉับไวเลยครับ ไปเอาแนวมาปราบเลยครับ น้ำแฮปปี้นี่ มันมีอยู่ครับ
<laughs> เออ คันบ่แก้ไขนี่ มันก็สิเหลืองต่อไปแล้วก็มันสิเน่าเด้ บางพื้นที่
บ่ว่าแต่ข้าวพันธุ์นี่ครับ ข้าวพันธุ์มะลิ ข้าว กข 6 อิหยังต่างๆ ก็เป็นครับ
เอาก็เป็นคือกันติ
แต่ว่าเฮาต้องดู เฮาต้องหมั่นมาดูแลสม่ำเสมอ โดยเฉพาะวัชพืชนี่ ตอนเขากำลังน้อยๆอยู่นี่ เฮาต้องเอาออกครับนี่ เฮาต้องตัดถิ่ม
เออ เออ
จังซี่
ให้ออก เพราะมันสิบ่ได้แย่งอาหาร
วัดบ่แม่นครับ วัชพืชนี่สิเป็นตัวนำเชื้อราเข้ามาครับ
เอาติ
มาใส่เขาครับ
มันสร้างว่าแต่บัดนี้
เออ หญ้า
สิแม่นอยู่ เออ
หญ้าจังซี่นี่
คือนอกจากเป็นไอ้นำเชื้อรามาแล้ว
ตัวนำเชื้อครับ วัชพืชนี่
บัดนี้มันมาแย่งปุ๋ยแย่งอาหาร แล้วก็นอกจากนั้นนี่ ปีต่อไปคันบ่ออกนี่
เออ
ในเด้บัดนี้
ผมสิบอกให้นะครับ การทำนานี่ ผมก็บ่เก่งดอก
เออ ให้ข้อคิด
แต่ว่าผมสิให้ข้อคิดพี่น้อง พี่น้องสิเชื่อบ่เชื่อก็แล้วแต่ คือหญ้านี่ครับ หญ้านี่สิเป็นตัวนำเชื้อรามาครับนี่ หญ้านี่ นำเชื้อรามาใส่ข้าว เพราะว่าเฮาต้องตัดนำข้างคันนาเฮานี่
โอ้ ก็ย้อนแปนนี่ครับพี่น้องครับนี่เบิ่งนี่ป๊าด
เฮาต้องเอา
บักแปนเลย
มื้อนี้มันมีเครื่องตัดหญ้า
เออ เออ
เฮาตัดออก
เออ
ตอนเขากำลังน้อยๆ ก็เขาเฮาต้านทานโรคบ่ได้นี่ เฮาต้องตัดหญ้าออก
ครับ
หญ้านี่สิเป็นตัวนำเชื้อรามาใส่ข้าว
นี่คือการบริหารจัดการ
บริหารจัดการ
เรื่องหญ้ากับเรื่องโรคพร้อม
แต่ว่าเดี๋ยวนี้คันเฮาบ่อยากตัดก็ได้ดอกว่า เพราะว่าข้าวเฮาอายุใหญ่แล้ว หลายแล้ว
แม่น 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 แม่นครับผมนี่เนาะ
ต้องเข้าใจจังซั่น
ซึ่งข้าวสายพันธุ์นี่อีกประมาณจักเดือนนี่ คือจังสิได้เกี่ยว
ไว้สิได้เกี่ยวไล่เลี่ยกันกับ กข 6 กับมะลินี่แล้วครับ
สูสีกันวันเถาะ
สูสีกันครับนี่ เนี่ยผมตั้งตารออยู่นี่ครับนี่ ลูกสาวผมนี่ ผมตั้งตารออยู่นี่
<laughs> สำหรับข้าวสายพันธุ์นี่ดีบ่เนาะคุณตา
ดีครับ ดี ดี ความดีนั่นคือลำต้นแข็งแรงครับ
เห็นบ่ ลำต้นแข็งแรงนี่ มึงเนี่ย
คือหยัง
บ่ล้มเลยนี่
บ่ล้มครับ บ่มีล้ม
คันเปรียบเทียบกับ กข 6 นี่
นั่น กข 6 ของเขาเจ้านั่น
โอ้ เอา กข 6 ครับพี่น้องครับ นี่เริ่มแล้ว ล้มแล้วตอนนั้นน่ะ
มันล้มแล้วครับนั่น
เดี๋ยวให้เบิ่งนิดนึง โอ้ นี่ครับผมนี่เนาะ ส่วนน่าน 59 เบอร์ 18 กข 6 เตี้ย พันธุ์ใหม่ของเฮา
มันสิลมมางวดสุดท้ายนี่แหละครับนี่ มันสิเอาลมกับฝนน้อยมาผิวนี่ มันสิล้มเป็นเตือครับ หมู่ อย่าอยากได้ข้าวงามเด้อครับพี่น้อง อย่าอยากได้ข้าวสูง ความหมาย งามอยู่แต่บ่ให้สูง
แม่น
มันสิพามานล้ม
เนาะ
มันสิพาตอนข้าวกำลังสิยิงแข้วนี่ มันสิล้มเป็นเตอไป
โอ้
รถเกี่ยวเอาขึ้นบ่ได้ดอกครับ แต่คนเก่ามาเบิด
มันแช่น้ำแล้ว
มันสิเป็นขี้นกเจ้านกยางภาษา
แม่น
บ้านๆ เพิ่นเอิ้น มันสิเป็นขี้นกเจ้านกยาง มันสิเน่า มันบ่แก่
โอ้ ครับ ครับ
บ้านๆ
นี่เนาะ แปลงข้างๆ นี่ เห็นบ่นี่ คือจังลาวว่านี่ เบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ นี่เห็นบ่ ล้มคักแล้ว
ล้มแล้วครับนั่น เขา มัน 2 เมตรพุ้นครับ ข้าวหมู่นั่น
ส่วนของเฮานี่เบิ่งแน่ครับ โอ้ย เบิ่งมุมใดก็ได้การนี่
มาประมาณเมตร 30
แม่นแม่นนี่ ประมาณสูงกับเพียงเอิกนี่ครับผมนี่
เพียงเอิกนี่แหละครับนี่
โอ้ พอดี พอดี เบิ่ง เบิ่งแน่ เบิ่งมุมใดก็งามครับพี่น้องครับ
แม่นเอา
เบิ่ง
แม่นเอาไม้มาเคาะก็บ่ล้มครับนี่
เห็นบ่ นี่ เห็นบ่ โอ้ โอ้ แล้วแม่นแม่นความลาวอีหลี เบิ่งนี่ ลาวขนาดลาวสาธิตทองจันทร์ให้เบิ่งลาว ขนาดนี้
บ่มีล้มครับ เนี่ย ล้มมาเลยครับ นี่ ล้มสวนมาจากพุ้นในบ้านมะค่าพุ้น ก็สาเหตุก็ผมสิหาข้าวพันธุ์เตี้ยนี่มาใส่นี่ ผมเบื่อหน่ายลม ลมกับหนาวสิมาเนี่ย
มันล้ม
มันล้ม พาข้าวนี่ล้ม พาม่านล้มครับพี่น้อง
เอา
พาม่านล้ม
ครับผม เอา นี่คือความคืบหน้าของข้าวสายพันธุ์นี่เนาะครับพี่น้องครับนี่เนาะ ขั้นตอนต่อไปก่อนที่ไปถึงตรงนั้นนี่ สำหรับตอนนี้เฮากะหว่านปุ๋ย
ครับ
สูตรรับรวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตั้งแต่เดือนก่อนที่ผ่านมาแล้ว
ครับ ครับ
บาดนี้เฮาสิมาฉีดปุ๋ยน้ำกับฮอร์โมนได้บาดนี้เนาะขั้นตอนต่อไปนี่
ครับ
พร้อมกับโรคเข้านำ ถึงแม้ว่ามันบ่มี เฮาก็ต้องป้องกัน
เนี่ย เฮาก็ต้องฉีด พวกหนอนกระทู้
รวมทั้งนี่เห็นบ่นี่ กำลังเห็นบ่นี่ เริ่มแล้วเด้พี่น้องครับ เอาให้พี่น้องได้เบิ่งแน่นี่
เนี่ยครับ มันสิเป็นหนอนกระทู้
นี่ หนอนกระทู้ หนอนใบขาวหยังต่างนี่เนาะ
ครับ
นี่เห็นบ่นี่ เริ่มแล้วนะครับผม พี่น้องครับนี่ เผลอบ่ได้เห็นบ่ ขนาดว่าเบิ่งเช้าเบิ่งแลงอยู่นี่ เห็นบ่นี่ นี่ครับ
ต้องสิมาฉีดฮอร์โมน
แม่น แม่น
ต่อไปนี่ น้ำ ฉีด แฮปปี้นี่ละ
ฉีดฮอร์โมนกับปุ๋ยน้ำ แล้วก็เขาเรียกว่าสารกำจัดเพลี้ย กำจัดหนอน
ครับ
แล้วก็ป้องกันโรคนำนะครับ ให้ครบสูตรเนาะ
ครับ
เอาส่วนรายละเอียดต่างๆของคลิปนะครับ ต่อไปที่ผมสิกับคุณลุงเขียวนะครับ สิมาทำการฉีดพ่นนะครับ สำหรับมื้อใด รายละเอียดต่างๆสิเป็นจั่งใดนะครับ เฮาจั่งมาเว้าจากันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ขอขอบพระคุณนะครับ คุณลุงเขียวเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม ครับ ครับผม เอาฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดนะครับ อยากสิมาเบิ่งนะครับ สำหรับพิกัดอยู่นี่เด้อนะครับ แปลงสาธิตหรือว่าแปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตร ป้ายใหญ่ๆอยู่นี่ครับผม อยู่บ้านมะค่า ตำบลมะค่า อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับผม
โนนตาลมะค่านี่แหละครับ
เอานี่หมายเลขโทรศัพท์เด้อ อีพ่ออีแม่ครับ 0899428684 ครับ 0925164252 แล้วก็ 0650495999 นะครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายผู้ใดอยากสิได้พันธุ์ข้าวนาปีนาปังนะครับ รวมทั้งปุ๋ยตราแมวเงิน รวมทั้งปุ๋ยน้ำแล้วก็ฮอร์โมน แล้วก็สารกำจัดศัตรูพืช สารกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ กำจัดหญ้านะครับ รวมทั้งทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับลุงเขียว เพิ่นก็สิลุยกันต่อได้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม คุณลุงเขียวสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ดีครับ ป๊าด พี่น้องครับนี่งามคักปานหยังครับ น่าน 59 เบอร์ 18 ของเรานะครับผม